สวัสดีครับ
ทรัพยากรที่
วันนี้
ค่า
มา
นะครับนี่ดูครับ
กาฬสินธุ์บ้านเฮาครับ
นี่บรรยากาศ อันนี้คือ ทุ่งนาที่เรา ช่วยกัน
สวัสดีครับ วันนี้ผม มากับสมาชิก ชื่อหนูหลิงนะครับ อันนี้เป็นคนที่ เป็นแผนกติดตามครับ วันนี้พาทุกท่านมาดู สิ่งที่เราควรจะ มองเห็นคุณค่าแล้วก็มองเห็น อนาคตนะครับ ดูนี่ครับ เอา นี่ดูครับ อันนี้เป็นไม้แดงนะครับไม้แดงเป็นไม้เนื้อแข็ง ที่ มีมา อยู่คู่กับ ที่แปลงนี้ น่าจะเกือบ 30-40 ปีนะครับ30 กว่าปี ถ้าคิดเป็นมูลค่าทาง เศรษฐกิจถ้าคิดเป็นเงินก็หลายหลายหมื่นนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามองว่ามันคือความมั่นคงของวิถี คนที่มีพื้นที่ว่างจากการ ไม่ได้ทำอะไร ปลูกไม้เหล่านี้ครับ อนาคตมันน่าจะเป็นทรัพยากรที่ทรงคุณค่ามาก นะครับนี่ดูครับ นี่บรรยากาศ อันนี้คือ ทุ่งนาที่เรา ช่วยกันอนุรักษ์สืบสานรักษามานะครับ ป่าน้ำนะครับพอถึงฤดูน้ำนะครับดูครับ น้ำก็จะ ไหลลดหลั่นมาตาม ขั้นบันไดครับบันไดน้ำก็จะพักน้ำมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งลงถึงแอ่งกระทะ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อ ที่จะไหลลงสู่ลำห้วยนะครับ เราต้องทำทางแล้วก็ ทำคันคูเก็บ นั้นในทุกมิติของการทำวิถีเนี่ยนะครับ จะต้อง มาเรียนรู้แล้วก็ใส่ใจรายละเอียดอย่างฝั่งนี้ครับ อันนี้ก็เป็นไม้อนาคตเหมือนกันนะครับต้นว่าครับ ต้นลูกว่าก็ปลูกไว้ครับ ไม้สัก ครับ อันนี้ที่เห็นนี่คือไม้ก้านเหลืองครับบ้านผมเรียกไม้ก้านเหลือง พุ่มเขียวๆใหญ่ๆใบหนาๆครับ นี่เป็นไม้ก้านเหลืองเป็นไม้เนื้ออ่อนแต่ว่า เนื้อไม้นี่จะเหลืองๆครับเป็นไม้พื้นถิ่นเป็นไม้น้ำนะครับ นั่นก็ มันจะขาดกันไม่ได้ครับระหว่าง โคกหนองนาป่าจะต้องมีครับ ป่านี่มันคือ หัวใจของวิถีเลยแหละครับ ถ้าทำป่าได้ทุกอย่างกลับมาหมด น้ำดีดินดีอากาศดีทุกอย่างดีหมด นั่นก็ ฝากไว้ในคลิปนี้นะครับ เรื่องต้นไม้คือมูลค่าของชีวิต นะครับ เราโตขึ้นเท่าไหร่อายุเรามากขึ้นเท่าไหร่ ต้นไม้ก็จะโตตามเรา มูลค่ามันก็จะเพิ่มไปตามเราณวันหนึ่ง มันอาจจะมีประโยชน์ ถ้าในเรื่องของการใช้ไม้ก็ทำบ้านได้ ถ้าเรื่องการขายก็สามารถที่จะ ขายเป็นไม้แปรรูปก็ได้ แต่ถ้าเกิดคนรักต้นไม้จริงๆพอปลูกไปแล้วไม่นึกอยากขายครับ ไม่นึกอยากขาย เพราะว่าแค่มามองมันก็เห็นความสุขนะครับ เห็นความสุข แล้วก็เห็นสิ่งที่มันคือธรรมชาติที่เรา แสวงหานะครับ ก็ฝากไว้ในคลิปนี้นะครับ ฝากติดตามในมูลมัง Channel ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ